นิทานพื้นบ้านเรื่องจันทโครพนี้บางครั้งก็เรียกว่าเรื่องโมรา เพราะว่าโมรามักจะถูกมองว่าเป็นหญิงชั่วร้าย ที่ฆ่าได้แม้กระทั่งสามีตนเอง โดยส่งพระขรรค์ให้โจรป่าฆ่าสามีตนเอง และต่อไปนี้คือเนื้อเรื่องจันทโครพ จันทโครพเป็นโอรสของพระเจ้าพรหมทัต พระองค์ทรงรักพระโอรสดังดวงพระทัยของพระองค์เองเลยทีเดียว ดังนั้นพระกุมารจึงแวดล้อมไปด้วยพระพี่เลี้ยงอยู่ตลอดเวลา เนื่องจากพระกุมารจะต้องปกครองบ้านเมืองในภายภาคหน้า จึงจำเป็นจะต้องศึกษาวิชาทุกแขนงอันเป็นประโยชน์ ต่อการปกครองของตนในอนาคต วันหนึ่งในขณะที่ทรงเพลิดเพลินอยู่ในพระราชวังอุทยานนั้น พระราชาก็ทรงรับสั่งให้พระกุมารเข้าเฝ้า แล้วรับสั่งให้พระกุมารไปศึกษา ศิลปวิชาการกับพระฤาษีในป่า พระกุมารก็ยินดีปฏิบัติตามพระประสงค์ของพระราชบิดาและเดินทางไปอยู่กับพระฤาษี หลังจากสำเร็จการศึกษาแล้วเจ้าชายจันทโครพก็เข้าไปกราบลาพระอาจารย์กลับบ้านเกิดเมืองนอนของตน ว่าแล้วพระฤาษีก็หยิบผอบเล็กๆส่งให้พร้อมกับกำชับอย่างหนักแน่น เจ้าจงเก็บไว้กับตัว แต่จงจำไว้ว่า เจ้าจะเปิดผอบได้ก็ต่อเมื่อถึงเมืองของตนแล้วเท่านั้น อย่าเปิดในระหว่างเดินทาง มิฉะนั้นเจ้าจะประสบอันตรายถ้าไม่เชื่อฟังพระฤาษีกล่าวขึ้น ฝ่ายจันทโครพครับท่านอาจารย์ หลานจะเปิดผอบก็ต่อเมื่อหลานถึงบ้านเมืองของหลานแล้วเท่านั้น เจ้าชายยืนยันหนักแน่น และแล้วจันทโครพก็มุ่งหน้าเดินทางกลับบ้านเมืองของตน เมื่อถึงเวลาเสวยอาหารกลางวัน ก็เข้าไปนั่งใต้ต้นโคนร่มไม้ แล้วควักห่ออาหารแห้งที่เตรียมไว้ ก่อนลาพระอาจารย์มาเสวย หลังจากเสวยเสร็จก็เกิดเคลิ้มหลับไป และสุบินว่าผอบที่พระอาจารย์ให้ไว้นั้นหลุดออกจากมือตน ตกลงน้ำไปแล้ว พระสุบินนี้เองที่กระตุ้นให้พระโอรสอยากเปิดผอบดู แต่ก็ยังคงกังวลถึงคำสั่งของพระอาจารย์ ในระหว่างทางเจ้าชายหนุ่มก็ทรงครุ่นคิดถึงผอบที่ติดตัวมาตลอดเวลา และแปลกพระทัยว่าอะไรหนอที่อยู่ข้างในนั้น ยิ่งนึกก็ยิ่งอยากเปิดดูให้แน่ และในที่สุดพระองค์ก็ตัดสินพระทัยผิดคำพูดโดยการเปิดผอบออก และในทันทีที่ฝาผอบถูกเปิดออกก็มีหญิงสาวผู้เลอโฉมปรากฏออกมาจากผอบนั้น เธอส่งยิ้มหวานๆให้เจ้าชายหนุ่ม ผู้ซึ่งทอดพระเนตรอยู่ด้วยความตื่นเต้น และแนะนำตัวนางว่า นายจ๋าหม่อมฉันชื่อมโนราเพคะ พระฤาษีใส่หม่อมฉันไว้ในผอบใบนี้ หม่อมฉันดีใจมากที่ได้เป็นอิสระเสียที ทันทีที่ได้เห็นหญิงสาวชายหนุ่มก็ตกหลุมรักในทันที และขอให้นางเป็นชายาของพระองค์ และแล้วทั้งคู่ก็เดินทางกันในป่า เจ้าชายจันทโครพดีพระทัยมาก ที่ได้เพื่อนเดินทาง แต่ในขณะเดียวกันก็ทรงกังวลว่า ทำไมพระฤาษีจึงห้ามไม่ให้เปิดผอบในระหว่างทาง ทรงครุ่นคิดเพียงลำพัง แล้วก็สรุปเอาเองว่าพระฤาษีอาจจะทดสอบดูว่าตนเป็นคนสอดรู้สอดเห็นหรือไม่เท่านั้นเอง อย่างไรก็ตามสิ่งที่พระฤาษีพูดนั้น ก็ปรากฏว่ากำลังจะเป็นจริงแล้ว เพราะว่ามีโจรป่าแอบซุ่มอยู่ในพุ่มไม้ใกล้ๆนั้น เขาแอบดูความเคลื่อนไหวของทั้งคู่อยู่อย่างเงียบๆ และเมื่อได้เห็นความงามของนางโมรา ก็อยากได้เป็นภรรยา ช่วงเวลานั้นโมรารู้สึกกระหายน้ำมาก คอของนางแห้งผากแต่ว่าไม่มีน้ำสักหยดให้นางดื่มกินได้ เจ้าชายจันทโครพจึงใช้พระขรรค์แทงเนื้อ รินพระโลหิต ให้โมราดื่มกินแก้กระหาย ในขณะนั้นเองโจรป่าก็โผล่ออกมาจากพุ่มไม้ทันที และยืนอยู่เบื้องหน้าของทั้งคู่ โจรป่ากล่าวหาทั้งคู่ว่าบุกรุกเข้ามายังถิ่นของตน แต่เจ้าชายยืนการว่าป่าไม้ใช่ที่ของผู้หนึ่งผู้ใดโดยเฉพาะ ชายทั้งสองจึงโต้เถียงกันอย่างรุนแรง โดยไม่พูดพร่ำทำเพลงอะไรอีกต่อไป ก่อนที่จันทโครพจะมีโอกาส ชักพระขรรค์ออกมาเสียด้วยซ้ำไปทั้งคู่ต่อสู้กันอยู่บนพื้นอยู่พักหนึ่ง ก่อนที่โจรป่าได้เปรียบ แต่เจ้าชายมีทักษะในการต่อสู้ได้ดีกว่า เพราะได้รับการสั่งสอนมาจากพระฤาษี จันทโครพจึงสามารถผลักโจรป่าและเรียกให้ภรรยาส่งพระขรรค์ให้ตน โมราจับพระขรรค์ไว้แต่ลังเลที่จะส่งให้สามีตน เพราะไม่ต้องการให้เจ้าชายฆ่าโจรป่าผู้ซึ่งเป็นคนที่นางมีใจให้อยู่ด้วยเหมือนกัน ในตอนนี้ เมื่อไม่สามารถจะตัดสินใจได้ ในยามคับขันเช่นนี้ นางก็ขว้างพระขรรค์ไว้ตรงกลางชายทั้งสอง แต่ว่าให้ด้ามหันไปทางโจรป่า ในขณะที่ด้านคมหันไปทางสามี ทั้งคู่จึงกรูกันเข้าไปแย่งอาวุธในเวลาพร้อมกัน จันทโครพถูกคมมีดบาดจึงปล่อยพระขรรค์ เป็นจังหวะที่โจรป่าได้โอกาส เพาะกำด้ามพระขรรค์ได้ โอกาสเพาะกำด้ามพระขรรค์ได้จึงแทงเจ้าชายจันทโครพสิ้นพระชนม์อยู่ตรงนั้นเอง ร่างของเจ้าชายนอนจมกองเลือดอยู่อย่างนั้น ตอนนี้เองที่โมรารู้สึกใจที่เห็นร่างอันไร้วิญญาณของเจ้าชายจันทโครพ แต่ก็สายเกินไป ที่จะช่วยชีวิตให้ฟื้นมาได้ และแล้วนางก็ตามโจรป่าผู้ซึ่งจูงมือนางนำทางไป หลังจากได้โมราเป็นภรรยาแล้ว โจรป่าก็มาคิดตรึกตรองว่า หญิงผู้นี้เป็นคนชั่วร้าย เพราะแม้แต่สามีของนางก็ยังทรยศได้ลงคอ นางฆ่าได้แม้กระทั่งชายผู้ซึ่งเสียสละเลือดให้นางดื่ม กินแทนน้ำ ในภายภาคหน้านางอาจจะกระทำแบบนี้กับเขาก็ได้ ในที่สุดโมรานอนหลับโจรป่าก็ทิ้งนางไว้ในป่าแต่เพียงลำพัง เมื่อตื่นขึ้นมาไม่พบสามีใหม่ โมราหลงทางในป่าแต่เพียงลำพัง และรู้สึกหิวอย่างมาก นางไม่รู้ว่าจะหาอาหารอย่างไร จึงได้แต่นั่งร้องไห้อยู่ตรงนั้น ฝ่ายพระอินทร์เมื่อเล็งทิพยเนตรเห็นเหตุการณ์ทั้งหมด ก็เสด็จลงมายังโลกมนุษย์ เพื่อสอนบทเรียนแก่โมราให้เข็ดหลาบ และช่วยชุบชีวิตจันทโครพ แล้วพระองค์ก็แปลงร่างเป็นเหยี่ยวคาบชิ้นเนื้อไว้ในปาก ทันทีที่เห็นชิ้นเนื้อในปากนก โมราก็ร้องขอส่วนแบ่งบ้าง แต่เหยี่ยวทำเป็นแกล้งถามว่า นางจะให้อะไรเป็นของแลกเปลี่ยนกับชิ้นเนื้อของตน โมราไม่รีรอที่จะเสนอตัวเองเป็นภรรยาของสัตว์เดรัจฉาน อย่างเช่นเหยี่ยว เมื่อได้ยินเช่นนั้นนกเหยี่ยวก็โกรธมาก และทันใดนั้นก็กลายร่างเป็นพระอินทร์อย่างเดิม พระองค์ชี้นิ้วไปที่โมรา และประมาณว่า เจ้าเป็นหญิงชั่วร้าย แม้ว่าเจ้าจะมีสามีที่ดีแสนดีก็ยังแบ่งใจให้ชายอื่นที่ตนไม่รู้จักมาก่อน เมื่อโจรป่าหนีไปจากเจ้าตอนนี้ เจ้าตอนนี้ก็ยังยกกายให้เป็นภรรยาของเหยี่ยว อีกเพียงเพื่อให้ได้มาซึ่งชิ้นเนื้อเท่านั้น เจ้าพร้อมที่จะสมสู่กับสัตว์เดรัจฉานโดยปราศจากยางอาย ทันทีที่สิ้นคำประมาทของพระอินทร์ ร่างของโมราก็กลายเป็นชะนี พร้อมน้ำตานองหน้า ร้องเรียกหาผัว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  แล้วนางชะนีที่มีหน้าเศร้าก็โดดเข้าป่าหายไป ตั้งแต่นั้นมาชะนีก็จะร้องหาผัวอยู่ตลอดเวลาบางแห่งจบเนื้อเรื่องแต่เพียงเท่านี้ แต่บางแห่งกล่าวว่าพระอินทร์ทรงร่ายมนต์ชุบเจ้าชายจันทโครพให้ฟื้นคืนชีพกลับมาอีกครั้ง และทรงตรัสสอนเจ้าชาย เราคือพระอินทร์เจ้ามีกรรมแต่หนหลัง โมราเป็นหญิงชั่วร้ายไม่เหมาะสมที่จะเป็นคู่ครองของเจ้า หญิงที่เกิดมาเพื่อเป็นภรรยาของเจ้าที่แท้จริงแล้ว เป็นธิดาพญานาค พระอินทร์ทรงตรัสแล้วก็หายไป กล่าวกันว่าและแล้วเจ้าชายจันทโครพก็ได้พบเนื้อคู่ในอนาคตของพระองค์มีนามว่านางมุจลิน ซึ่งอาศัยอยู่ในถ้ำทองบิดาของนางรักนางดุจดวงใจ จึงให้นางอยู่แต่ในถ้ำท่ามกลางการอารักขาอย่างหนาแน่น อย่างไรก็ตามจันทโครพ ก็สามารถเล็ดลอดเข้าไปจนได้ และเกี้ยวพาราสีนาง จนกระทั่งนางหลงรักพระองค์ ทั้งคู่อยู่ด้วยกัน จนกระทั่งนางมุจลินมีครรภ์แล้วจันทโครพก็ตัดสินใจเข้าไปขอขมาพญานาค และแล้วทั้งคู่ก็ออกเดินทางไปยังเมืองของเจ้าชายจันทโครพ เพราะราชบิดาของพระองค์กำลังรอการกลับมาของพระองค์ ในเนื้อเรื่องกล่าวว่าในระหว่างที่ทั้งคู่เดินทางไปนั้น ทั้งคู่ก็พบกับศัตรูและอุปสรรคมากมาย แต่ท้ายที่สุดทั้งคู่ก็ได้กลับมาอยู่ และปกครองเมืองพรหมทัตจนกระทั่งชราภาพและสิ้นพระชนม์อย่างสงบ พระโอรสทั้งสองของพระองค์พระนามว่าเจ้าชายจันทวงศ์ได้ขึ้นครองราชย์แทน และปกครองพระนครอย่างมีความสุขเรื่อยมา ท้องเรื่องจันทโครพก็ได้เดินทางมาถึงตอนอวสานอย่างสมบูรณ์ ขอบคุณทุกการติดตาม รับฟังและรับชม ขอบคุณและสวัสดี